สำหรับนักลงทุนนะคะที่กำลังมองหากองทุนนะคะเพื่อการออมนะคะหรือว่า SSF นั้นนะคะวันนี้ค่ะกองทุนบัวหลวงนะคะก็มีกองทุนใหม่ที่เป็นการลงทุนในกองทุนแบบผสมนะคะก็ชื่อว่ากองทุน B-INCOMESSF นะคะก็เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เสกกันดีกว่าค่ะว่ากองนี้มีลักษณะพิเศษยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะพี่เสก
ครับ สวัสดีออม
ล่าสุดเรามีกองทุนใหม่นะคะออกมาก็คือตัวกองทุน B-INCOMESSF นะคะก็มีความสงสัยแหละว่าฟีเจอร์ของกองนี้นะคะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องของการลงทุนค่ะจะมีการกระจายการลงทุนยังไงบ้างสำหรับกองผสมค่ะ
คือบัวหลวงอินคัมเพื่อการออมนะครับ กองนี้เป็นกองผสม มีการกระจายการลงทุนที่หลากหลายมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีหลากหลายประเภทนะครับ มีทั้งหุ้น ทั้งตราสารหนี้ ทั้งพวกกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น property fund หรือกองโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่า REIT ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับ วัตถุประสงค์ของกองนี้เราต้องการ เรื่องของการกระจายการลงทุนเป็นสำคัญนะครับ ให้มีความหลากหลาย เพื่อไม่ให้เสี่ยงมากเกินไปนะครับ กองนี้ถ้าจำกันได้นะครับ บัวหลวงเรามีกอง B Income อยู่แล้วนะครับ กองนี้ก็ทำพอร์ตแบบเดียวกันเลยครับ โดยที่การลงทุนของบัวหลวง Income เพื่อการออมก็คือระดมเงินแล้วเราก็feed ลง B Income เลยครับ
แล้วอย่างนี้มันจะเป็นการเสียค่า fee ซ้ำซ้อนไหมคะการที่ไป feed ลงกอง B Income อย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเป็นกองที่เอาไปลงทุนในกองทุนที่บริหารภายใต้บลจ.ของเราเองเนี่ยนะครับ จะไม่มีเรื่อง fee ซ้ำซ้อนอยู่แล้วนะครับ เราจะคิดแค่ขาเดียวเลยครับ
ค่ะพี่เสกคราวนี้ก็อยากจะถามเพิ่มแล้วแหละสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักกอง B Income นะคะในเรื่องของนโยบายการลงทุนค่ะพี่เสกการกระจายความเสี่ยงมีการแบ่งสัดส่วนยังไงอะคะ
คือ B Income เป็นกองผสมนะครับ สัดส่วนการลงทุนหลักๆ ก็คือจะอยู่ในตราสารหนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้กองเนี่ยไม่มีความผันผวนมากเกินไป อีกไม่เกิน 25% อยู่ในหุ้นนะครับ เพื่อแสวงหาโอกาสของผลตอบแทน ขณะเดียวกันส่วนอีก ประมาณไม่เกิน 25% เนี่ยจะอยู่ในพวกกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และอย่างเช่นพวก REIT นะครับ พวก Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับ กองโครงสร้างพื้นฐานหรือว่ากองอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ซึ่งกลุ่มนี้จะมีลักษณะที่โดดเด่นก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอในเรื่องของผลตอบแทนนะครับ เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของค่าเช่านะครับ ค่าใช้บริการ ซึ่งมีลักษณะของการเก็บกิน มีสัญญา และก็มีความแน่นอนที่ค่อนข้างสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผสมผสานกันทั้ง 3 ส่วนหลักๆ แล้วเนี่ยก็เลยทำให้กอง B Income เนี่ยเป็นกองที่มีความลงตัวนะครับในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของการบริหารเพื่อ ไม่ให้มีความเสี่ยงมากเกินไปนะครับ แล้วก็ ลดความผันผวน รวมทั้งมีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนที่ดีมากกว่าการที่จะอยู่ในตราสารหนี้เพียงอย่างเดียวครับ
ค่ะพี่เสกคราวนี้เนี่ยกองทุน B Income เองนะคะเขามีการลงทุนในต่างประเทศบ้างไหมคะเพราะว่าก็เห็นโอกาสเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเข้ามาพอสมควรในช่วงนี้
มีครับ มี B Income เนี่ยสามารถไปลงทุนต่างประเทศได้นะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยการไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับ ผู้จัดการกองทุนสามารถเลือกหุ้นเอง แล้วก็ข้ามไปลงทุนเองได้ สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าบริษัทในต่างประเทศเนี่ยมีหลายบริษัทที่น่าสนใจ เมื่อเทียบเคียงกับในประเทศแล้วเนี่ยบางอุตสาหกรรมหรือบางกลุ่มเนี่ยไม่มีให้เราลงทุนได้มากนักในประเทศเรา โดยเฉพาะพวกกลุ่มพวก REIT นะครับพวก REIT เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมี REIT ดีๆที่น่าสนใจ ให้เราไปสามารถลงทุนในส่วนที่ไม่เกิน 25%ที่เล่ามาตอนต้นได้เยอะมากครับ
ค่ะพี่เสกคราวนี้เนี่ย character หลักของ B-INCOME นี่ก็คือการมีรายได้กลับมาอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็กองปกติเขาเองเนี่ยมีการขายคืนอัตโนมัติได้ด้วยหรือว่า Auto Redemption นะคะคราวนี้เนี่ยในกอง SSF อะค่ะจะมีความคล้ายคลึงกันไหมคะในเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่มีนะครับ เนื่องจากตามเงื่อนไขแล้ว SSF เป็นกองทุนเพื่อต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากเงินลงทุนนะครับ แล้วก็ต้องถือ 10 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นกองนี้จะไม่มีการ Auto Redeem หรือว่าไม่มีการขายคืนอัตโนมัติใดๆออกมาครับ
อืมค่ะและสำหรับกลุ่ม ที่เหมาะกับการลงทุนในการลงทุนกองผสม B-INCOME เนี้ยค่ะพี่เสกแนะนำกลุ่มไหนคะ
อย่างแรกเลยต้องเป็นคนที่รับเงื่อนไขได้ของ SSF นะครับ ก็คือว่าต้องอยู่เงินลงทุนนี้ต้องเย็นพอนะครับ อยู่ได้ไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ นับวันชนวันเลย อันที่ 2 ก็คือต้องเป็นกลุ่มผู้ลงทุนที่ต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญถึงจะมาลงทุนใน SSF แล้วก็เป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ต้องการลงทุนต่อเนื่องนะครับ อยากได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแต่ยังไม่อยากลงทุนต่อเนื่องใน RMF ก็สามารถมาใช้SSF ที่เป็นตัว B Income ได้ เนื่องจากว่าอันนี้ลงทุนเป็นครั้งๆนะครับ ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเป็นปีๆไป ปีไหนลงก็ปีนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขต้องลงทุนต่อเนื่อง หรืออีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่ลงใน
ค่ะ
RMF แล้วนะครับ แต่สนใจรูปแบบของตัว B Income ที่ทำเป็น SSF หรือว่าลงทุนแล้วยังเหลือ room ที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ แล้วมีเงินเย็นเพียงพอ ก็อาจจะลงใน SSF เพิ่มเติมได้ครับ
ค่ะต้องขอบคุณพี่เสกมากนะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจจะลงทุนกับกองทุน B-INCOMESSF นะคะก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะทุกสาขารวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ